สิบเก้ากับยี่สิบกับร้อยหกสิบห้ากับร้อยเจ็ดสิบแม่ห่างกันห้าเซนครับ น้ำหนักตัวเท่ากันที่ห้าสิบสี่กิโลกรัม
โอ้โหจ้องรอจ้องสวนอยู่แล้วครับรอมเมิร์ตเยลเต้ รูปเกมก็ยังเหมือนเดิมครับโอ้ยมาแล้วครับหมัดตอนนี้ไล่ต่อยเป็นพลวันแล้วครับเพชรสายทอง
ตามไปเช็คบิลอีกทีนึงอ้าวได้ไหม ไม่มีลูกนำนี่ไม่ได้นะครับทักษะการออกอาวุธ ทีมงานสิงห์ป่าตองอ้าวโดนเสียบใน
โอ้ ย แม่เสียบยัดไส้นี่หนักเหลียดหน้าช่างจริงๆครับดูครับ
ปวดนี่แยกทันทีนะครับ เอาละครับต้องลงทุนคว้าในครับเพชรไซทอง เริ่มจะมาแล้วครับซ้ายเสียบแหลมๆสี่ห้าเมตรเอากระแทกกระทุ้งเข้าไป
ตอนนี้ครับเพชรสายทอง ขวามาตี
เอวนะครับ ไปคีบคอสู้นี่มีลูกโป่งนะครับสับปูถอยหลังเอาสับอีกทีหนึ่ง
โอ้ย ทอง
เดินเร็วขึ้นแล้วนะครับเดินเร็วขึ้นแล้ว อืมท่านของเพชรไซทอง
แหม่หน้าลอยหน้าเชิดไม่ได้นะครับเจอกับนักมวยชาวต่างชาติครับ
ถอยแบบไม่น่าเกลียดนะครับถอยแล้วก็โต้นะครับ
ทำอะไรนี่กรรมการรีบแยกครับ แต่งตัวนานเหลือเกินครับเพชรสายทองแต่งตัวนานเหลือเกินโอ้โหแต่ว่าเสียบทีนี่ก็เสียบกระจายครับ โอ้ยแข้งซ้าย
เดินต่อยเลยครับบอมเมอร์ส หยุดไม่ได้นะครับทางด้านของเพชรไซทอง ต้องออกครับต้องออกจะทำอะไรต้องทำครับ
ไม่หนีแล้วครับรอเมิร์ตเยลเต้ไม่หนีแล้วโอ้ยรับแข้งซ้ายครับ
ซ้ายก็ได้ครับนี่ครับ ต้องมีตัวเสริมตัวช่วยเอาโดนหมัดครับของหมัด
เอาเอาเอายังไงครับยังไง
เป๋ไปเป๋มาเหมือนกันครับ อ้าวซ้ายได้ซ้ายเตะไหม สลับกายอีกแล้วโอ้ยโดนตัดลำตัว
โอ้ย
ทำท่าจะตัวแข็งเหมือนกันครับซ้ายเอาแล้วครับ เอาครับสุดมันครับคู่นี้
อาจจะคว้าคอครับคว้าคอมาตีได้ไหมอาตีไม่ได้ครับกรรมการอัศราวุธแยกออกมาก่อน
อืมเสียงเชียร์นี่ขมเลยครับโอ้ย เล่นกันเจ็บๆครับช่วงโค้งสุดท้ายนาทีสุดท้ายยัดเข้าไปยัดเข้าไป โอ้โห จะหมุนครับจะหมุนครับไม่สนครับเพชรไซทอง ผมขอเสียบอย่างเดียว
อยู่ไม่อยู่ครับรอมเมิร์ตเยลเต้อยู่ไม่อยู่ครับ
เล่นกันหมดถังหรือเปล่าครับทั้งคู่
โอ้โห
เก้านาทีโอ้ย นี่ครับรับจ้างตีเข่าทั่วราชอาณาจักรจริงๆครับอ่ะย้อนดูความทรงจำซะหน่อยครับคุณมารุต
นี่ครับโอ้โหหมัดขวาโดนเต็มๆนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นไร โอ้โหแต่ว่าซ้ายลูกนี้ครับยืนตัวแข็งไปเหมือนกันนะครับ จากนั้นเอาคืนครับนี่ครับเข่ายัดไส้ตามด้วยศอก อืมก็ต้องบอกว่าตีเอาเกือบอยู่เหมือนกันนะครับ เพชรไซทอง ยืนตัวแข็งเหมือนกันครับบอมเมอร์เยลเต้
Put your hands together for both of our fighters here in fight number two.
คู่แรกสุดๆไปเลยครับ
มันจริงๆนะครับ ครบ สาม ยกใครจะเป็นผู้ชนะเรามาดูกันครับ And after three rounds of action, and the winner is the Red corner.
และเป็นเพชรสายทองสจเล็กเมืองนนท์ครับวันนี้แจ้งเกิดได้ครับ เอาชนะคะแนนบรอมเบิร์ตเดียวเต้นักมวยจากเบลเยียม